พูดถึง แม็คโคร โฮเรก้าอคาเดมี ผมเองได้เข้าไป search ดูเป็นประจำ
ศึกษาข้อมูลเรื่องของอาหาร ซึ่งเป็นเพจหนึ่งที่เราดูข้อมูลตลอด อาหารมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เราต้องตามให้ทัน
เราจะได้ความรู้เยอะขึ้น เอามาปรับใช้กับทางร้าน ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้
มีทั้งเรื่องของสูตรอาหาร การคัดเลือกวัตถุดิบการควบคุมต้นทุน น่าจะได้ไอเดียดีๆ ไปทำร้านไปต่อยอดต่างๆ ได้
ผมก็ตามไปเรียนคอร์สออนไลน์อีกหลายๆคอร์สเลยครับ การตลาดออนไลน์ การจัดการครัว
ในเรื่องของการจัดการร้านต้นทุนต่างๆ บัญชี ทุกอย่างค่อนข้างมีประโยชน์กับทางเรา
แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆ ส่วนลดสำหรับซื้อของในแมคโครอีกด้วย
มีโอกาสได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปรู้สึกคุ้มค่าแล้วก็ประทับใจกับโครงการดีๆของแมคโคร
ได้เรียนโครงสร้างพื้นฐาน ได้เรียนระบบหลังบ้าน ระบบการจัดการวัตถุดิบ
แม็คโครโฮเรก้าอคาเดมีเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่ดีมาก และที่สำคัญเรียนฟรีด้วยนะครับ
ทุกคนที่เป็นเจ้าของร้านต้องเข้าไปดูเลยค่ะ